กลับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งในช่วงที่สองนะครับก็อย่างที่ช่วงที่แล้วเนี่ยคุณต้นหอมบอกไปนะครับว่าเราจะมาอัปเดตเรื่องของคนที่คุณต้นหอมเนี่ยเขาชอบมากๆอยู่ในใจเขาเสมอก็คือ น้องหมากนั่นเอง
อยากเคี้ยว
อยากเคี้ยวหมากปกติก็เคี้ยวอยู่แล้วไม่เหรอเนี่ยน้ำหมากติดเต็มปากไปหมดแล้วเนี่ยคุณอะ
ยังไม่แก่
เอาละ อ่ะเดี๋ยวต้องไปถามกันหน่อยดีกว่าว่าจริงหรือเปล่านะฮะที่พาน้องมิ้นเนี่ยไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ถึงลำปางเลยในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
อ๋อน้องหมากเป็นคนลำปางไง
ลำปางหนานะ
อืม
เนอไปฟังก่อน
ไปก่อน
สงกรานต์ที่ผ่านมากลับบ้านครับ กลับบ้านที่ลำปางแล้วก็เชียงใหม่ด้วย
มิ้นไปด้วยปะคะ
เออไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ไปด้วยครับพอดีผมกลับบ้านแล้วก็ไปเจอกับพวกญาติๆของผม
กับมิ้นที่ไม่ไปด้วยนี่คือแบบว่าทะเลาะกันหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ได้ทะเลาะครับ ไม่มีทะเลาะกันก็ต่างคนต่างกลับบ้านครับเขาเป็นคนลำปาง อยู่คนละอำเภอครับผม ก็ถ้ามีโอกาสได้ได้ถ้าผู้ใหญ่ได้มาเจอกันได้คุยกันก็ก็ก็น่าจะดี อยู่แต่อยู่แต่ทั้งบ้านจริง ๆ ครับ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดไปหากันอะไรเงี้ยเปล่าก็ไม่ได้มีอะไรก็เป็นเพื่อนกันก็ก็อย่างนั้นแหละ ยังบอกไม่ได้ว่าจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันบอกบอกได้แค่นี้ครับผมพูดถึงใครผมก็เขินหมดเลยครับ ไม่ได้ปากแข็งนะก็คือเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็คือบอกความจริงแล้ว
ดี
อื
อืมอยู่
มเป็นเพื่อนกัน
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าคุณดิ
<laughs> มีความหวังทำไม
จะมีความทำไม
มีความหวังทำไม
จะคิดเองเออเองทำไม
ฉันจะไปเป็นเพื่อนแม่น้องเขา
ทำไม
รุ่นราวใกล้กัน
เพื่อนแม่แต่ก็ดีนะบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่สองฝั่งมาเจอกันก็ดีมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
เอาก็ดีผู้ใหญ่รับรู้
อืมดี
เผื่ออนาคตจะต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์ทีนี้ก็ทางปลอดโปร่งแล้วไง
ปลอดโปร่งปลอดโปร่ง
คุณเข้าหลังบ้านหรือหน้าบ้านเวลามีแฟนต้องเข้าหน้าบ้านนะอ
เข้าหน้าบ้านเราแหมก็จะไปแอบแอบคบใครก็ไม่ดี
ื ม ให้ผู้ใหญ่รับรู้
เออรับรู้ต้องรับรู้เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่ไง
อืม
มันต้องอยู่ใน control ผู้ใหญ่ เราเพิ่งโตเพิ่งเป็นวัยรุ่น
เรายังเด็กเราโฟกัสเรื่องงานก่อนเราไม่คิดเรื่องแฟนหรอก
หลา
อืมรีบไปทำงานเดี๋ยวจะรีบไป
โฟกัสเรื่องงานเหรอไม่มีแฟนอ่ะ
ไม่ม
ไม่มีใครีให้เข้ามายุ่ง
ไม่โฟกัสเรื่องงานนะไม่มีใคร
ไม่มีใคร
นานมาละ
เออ
เอาล่ะไปที่หนุ่มรุ่นน้องสถาบันเดียวคุณบ้างน้องรอน
มา ครับ
เอ เอฟ นะคะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ประเดิมผลงานการเป็นพระเอกหนังเรื่องแรกแล้วคุณเอ้ย
อืม
เรื่อง อีนางเอ้ยเขยฝรั่ง
ว้าว
อืมไม่รู้ว่าหนุ่มรอนจะรู้สึกยังไงกดดันไหมคะกับการเป็นพระเอกเรื่องแรกของเขาเนี่ยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับก็เป็นผมก็เริ่มหันมาทำงานด้านการแสดงครับเพิ่งเริ่มเลยแล้วก็มีโอกาสได้เล่นเล่นหนังเรื่องแรกด้วยนะครับแต่ว่ายากมากครับด้วยความที่หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เราต้องพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องแทบทั้งเรื่องเลยครับแล้วตัวเราเองเนี่ยพูดภาษาอีสานไม่ได้เลยใช่ตอนที่ไป casting ก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราเราจะได้เหรอนะครับแต่พอได้มาแล้วก็รู้สึกว่า กลัวเลยความรู้สึกแรกคือกลัวว่าเราจะถ่ายทอดความเป็นเป็นเป็นชาวอีสานเนี่ยได้ได้ไม่ถึงพอผมไปไปถึงหน้างานเนี่ยผมก็ได้เจอชาวอีสานแล้วก็เจอแบบว่าพี่เหลือเฟือเจอพี่ลุงเจอพี่เปรี้ยวที่เขาจะคอยคอยดูให้เราอยู่แล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันมันจะเพี้ยนนะหรือแบบนี้มันต้องเฮ้ยสูงหรือว่าต่ำแบบนี้ครับช่วงแรกกดดันครับแต่พอก็เรารู้ก็บอกตัวเองว่าทำเต็มที่แล้วกันออกมาเป็นยังไงก็ก็ยอมรับตามนั้นครับ
คนนี้นี่กำลังมาเลยนะคุณนะ
ใช่
นะฮะทางช่องสามก็เซ็นสัญญาไปเป็นพระเอกช่องกำลังมาตอนนี้มีหนังเรื่องใหม่ด้วย
โอ้กำลังมาเลย อืม
ไอคนที่กำลังมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอข่าวเขาเรียกว่าข่าวสกัดดาวรุ่งคุณ
อ๋อชอบมีข่าวเยอะแยะเป็นกระแส
มีข่าวเยอะแยะนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยมีคนเข้ามาบอกว่าเอ๊ะต้องไปถามคุณรอนหน่อยละเรื่องที่คุณรอนเนี่ยมีมีได้ข่าวมาว่าคุณรอนเนี่ย แอบน้อยใจคุณน้องนัททิวไม่รู้เรื่องอะไรแล้วแอบไปร้องไห้หลังเวที
อ้าว อ้าว
และที่สำคัญเนี่ยมีมือดีคุณไปตัดต่อเอาหัวไปตัดต่อยังไงไม่รู้แล้วก็เอาคุณรอนเนี่ยไปลงหนังสือเก
โอ้
ฉบับหนึ่งอยู่ในท่าที่หวาดหวิวพอสมเออเขาเรียกว่าอะไรวาบหวิวพอสมควร
หลายคนโดนนะ
หลายคนโดนนะฮะต้องไปถามน้องรอนหน่อยว่าเรื่องราวทั้งสองเรื่องนี้เป็นยังไงครับน้อง
อืม
ผมว่าคงเป็นเกิดจากนี่แหละครับคงเป็นเรื่องตำแหน่งแหละครับแต่ที่หนึ่งที่สองเนี่ยครับแบบว่ามันก็เป็นเรื่องที่มาตั้งแต่ เอ เอฟ ห้า แล้วที่แบบเฮ้ยที่หนึ่งที่สองอย่างเงี้ยแบบแต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะบอกว่าก็อยากให้อยากให้แบบเอ็นดูน้องๆทุกคนดีกว่าเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราก็ได้ได้ทำงานได้ผลงานให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ออกมาดูกันนะครับอยากให้ให้ดูติดติดตามตรงนี้ก็ก็บอกตรงนี้เลยคือไม่ได้ทะเลาะกันครับก็คือสนิทกันหมดครับผมเพิ่งเห็นนะครับเขาเพิ่งเพิ่งคุยไปเองใช่เพราะว่าก็ตกใจเหมือนกันโอ้ยทำไมมีแบบว่าเอ้ยมาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คนดูคงจะรู้ครับตัวรูปภาพเนี่ยผมถ่ายลงนิตยสารนะครับใช่แล้วก็ผมก็ไม่ไม่ถ่ายอย่างนั้นอยู่แล้วครับ <laughs> ถ้ามันไม่ใช่อ่ะคนดูมันก็รู้แล้วอันเนี้ยก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรมากเท่าไหร่ไม่ซีเรียสนะครับ
อยากให้เต้นท่าปาโลมา
อืมอยากให้เต้นผ้าปาโลมาเอาเอาเรื่องน้องรอนก่อน
สรุปว่า อ่า
ตกลงเคลียร์ไม่มีอะไร
ไม่ใช่โดนตัดต่อไม่ใช่อยู่แล้วอืม
โดนตัดต่อและที่สำคัญนี่คือคือเป็นหลายคนหลายคู่นะที่จะมีมีเขาเรียกว่าเอาที่หนึ่งที่สองที่อะไรมาเปรียบเทียบกันในเรื่องของอันดับหรือว่าอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของการ
เขาจะบอกเอ๊ะที่สองทำไมชอบดังกว่าที่หนึ่งเอออะไรเงี้ย
โหวตอะไรเงี้ยเอสเอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็เนาะมันก็เป็นเรื่องแบบคนสามารถคิดได้อืม
แฟนคลับไง แฟนคลับเขาจะจะแข่งกันไหม
แข่งแข่งก็แอบแข่งขันเหมือนกันนะแต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บมันก็รวมกันนะเพราะเราก็นามสกุลเดียวกันนะพอโหวตอย่าง
แข่งนะ กูมีนะ อืม
เอ เอฟ ก็นามสกุล เอ เอฟ ทุกคนก็ต้องรักกันถูกไหมเดอะสตาร์เขาก็ต้องรักกันเป็นปกติ
อืม ก็แฟนคลับก็ต้องรักกันนะจะไปแข่งอ่ะยังไงเขาครอบครัวเดียวกัน
แฟนคลับก็ต้องรักใช่ถูกต้อง นะแฟนคลับต้นหอมก็ต้องรักกันนิดนึงทุกวันนี้โอ้โหตบตีกันแย่งต้นหอมเหมือนกันนะ
แย่งให้ได้ฉันมา เหรอ
เออ
จิตใจฉันรู้นะไม่เคยคิดถึงฉันในแง่ดีหรอก
เต้นผ้าท่าปาโลมาให้ดูดิไม่ได้ดูนานแล้วอะ เร็วๆท่านผู้ชมชอบวันนี้
เนี่ย
นี่ขึ้นมาอย่างนี้
ตึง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 โห Boy ถ้า Boy เต้นน่าเกลียดอย่างนี้แล้วฉันไม่เหลือแล้วล่ะ พอแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นพระเอก โหจะ
เออจริงว่ะไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่เป็นคนตลกนะ
อืมอืมอืม
พุ่งตรงเข้าข่าวเดียวเข้าข่าวดีกว่า
เออเพราะเราจะเทียบแข่งกับมาริโอกับณเดชน์อยู่เมื่อกี้นี้เออ
เออ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเราต้องอยู่นิ่งๆอ่าเอาเอาข่าวนี่
นอกจากข่าวที่เกาเหลาระหว่างบรรดา เอ เอฟ ใช่ไหมคะนัททิวแล้วก็รอนแล้วเนี่ยอีกคู่หนึ่งที่เกาเหลากันมานานในวงการลูกทุ่งที่เราทราบๆกันก็คือพี่ฮายอาภาพรกับพี่ดาวมายุรีแต่นักข่าวเนี่ยได้ยินกระแสมาบอกว่าเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะนักข่าวไปเจอพี่ฮายอาภาพรมาก็เลยต้องถามความสัมพันธ์กับพี่ดาวมายุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ได้คุยกับพี่เอกตลอดเลย ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ที่เริ่มมีอุทกภัยเข้ามานะคะพี่เอกบอกว่าเดี๋ยวพี่เอกจะจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด บังเอิญบังเอิญวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นวันทำบุญร้อยวันพ่อของพี่ไฮพอดีเลย อยากไปมากเป็นจังหวะแต่ว่าพี่ไฮก็ส่ง พวก ข้าวของต่างๆนานาแล้วก็บริจาคเงินแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนสมทบทุนไปกับพี่เอกด้วยนะคะไม่ได้ไปอ่ะ ตรงนั้นมันไม่ไม่ใช่ปัญหาถ้าพูดถึงถ้าพี่ไฮว่างเนี่ยพี่ไฮไปอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอไม่ได้ซีเรียสเลยอะค่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันมันผ่านไปแล้วตอนนี้เขาก็โอเคนะโอเคเขาดีขึ้นละมาส่งมาเสร็จมาคุยบ้างอะไรบ้างถ้าเจอหน้ากันก็อ่ะเอออ่ะเป็นไงอะไรแค่นี้เราก็ผ่านไปเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน
อืม
เนี่ยน่ารักเออพี่ฮายน่ารักพี่ดาวก็น่ารักนะ
น่ารักนะเขาเป็น คือพี่ไฮเนี่ยเป็นคนโชว์เพลงแล้วสนุกมากนะคุณเคยดูโชว์เขาเป็น
เป็น entertainer
entertainer นะแล้วก็เขาจะตลกเหมือนกันนะแล้วก็หาหาสนุกสนุกแล้วก็แบบ
อืม
เขาเต้นเล่นเต็มอ่ะเล่นเต็มอ่ะ
นี่ก็ตอบคำถามแบบตรงๆนะว่าเจอหน้าก็ทำไมเอ๊ะอะไรเงี้ยก็เหมือนเตรียมรับมืออยู่แล้วยังไงก็ขอให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย
เออ เออใช่ ดีขึ้นแล้วกันเนาะ
ดีขึ้นในเร็ววัน
คือการให้อภัยนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดนะครับเต้นท่ารูปปะคือผมไม่เต้นแล้วครับท่าแปลกๆเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมก็กำลังกำลังต้องไปเทียบ
อ๋อคือตอนนี้รอนน้องเราน่ะรุ่นน้องเราเขากำลังมา
อืมอืมอ่า
ในขณะที่เราเองกำลังไปสวนทาง
ไป <laughs> กำลังมาเอ้ยเราต้องแบบไปแล้วนี่แล้วน้องก็อ่า
อ่าเราหยุดนำน้องน้องแล้วก็
เออ
ค่อยตีคู่เรามาแล้วแล้ววันหนึ่งน้องก็ตึ๊ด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 เราตึ๊ดเอาขึ้นขึ้นเราขึ้นตีคู่กันไปเลย
เออไม่ใช่ ขึ้นเออ แล้วเราก็ขึ้นเนี่ยขึ้นเออ อะไรเนี่ย เออท่านผู้ชมผมขอเคลียร์กับต้นหอมก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เลย ข่าวบันเทิงรออยู่นะคะ
ครับผมอะไรอะไร